ชายก็จะไปทันไหมนะ เห็นเขาบอกว่ามีโกดังมาเอาตุ๊กตา Huggy Wuggy มาวางขายเต็มไปหมดเลย มีคอลเลกชันใหม่คอลเลกชันเก่ามีครบทุกคอลเลกชันเลยน่ะ ชายเกิลน่ะอยากเป็นหนึ่งในนั้นที่ ไป F ทันน่ะ ไปซื้อมาทัน ทุกคนใครมีเจ้า Huggy Wuggy สะสมอยู่บ้างน่ะ มีตัวสีอะไรกันบ้าง ชายเกิลนะ มีตัวหนึ่งที่อยากได้เห็นเป็นคอลเลกชันใหม่ออกมาเลยนะ เป็นตัวสีดำเห็นว่าชื่อ Killy Willy ชายเกิลน่ะ จะต้องไป F มาให้ได้เลย รีบไปเลยดีกว่า ก่อนที่จะมีคนมาแย่งซื้อไป เอ๊ะโกดังอยู่ตรงไหนนะ โกดังขาย Huggy Wuggy ใช่โกดังนี้หรือเปล่า เอ๊ะ ชายก็ว่าต้องใช่แน่ๆงั้นชายก็ขอเข้าไปดูหน่อย เห็นเขาบอกว่ามี Huggy Wuggy หลายตัวเลยน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชฟ ว้าว เย้ย มีครบทุกคอลเลกชัน <laughs> มีครบทุกสีตัวเล็กตัวน้อย ตัวสีชมพู ตัวสีดำ ตัวสีฟ้า แล้วก็จะเป็นเจ้าหนู Huggy Wuggy เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอว่าแต่ไม่มีคนขาย งั้นชายเกิลขอ เอาตัวไหนดีล่ะ เธอแอบดูซิคนขายอยู่หรือเปล่า ชึบ ไม่มีคนขายแฮะ งั้นชายก็ขอเลือกไว้ก่อนละกันชายก็ว่าจะเอาตัวสีดำตัวนี้แหละที่ว่าเป็นคอลเลกชันใหม่แล้วก็ตัวสีฟ้าตัวนี้ที่เป็นตัวแบบเด่นตัวดังไป แล้วเดี๋ยวชายเกิลน่ะจะเอามันไปแข่งกันว่าตัวไหนเก่งสุด <laughs> งั้นแต่ตอนนี้ชายก็ว่าชายก็ต้องรอคนขายมาก่อนน่ะ งั้น จึ๊บจับแยกไว้ก่อนเพิ่มเอาตัวนี้หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งโอเคแยกไว้แล้วสองตัวนี้เป็นของชายเกิล เอ๊ะเมื่อไหร่คนขายจะมานะ
โอ้โอ้ตายแล้วกุญแจอยู่ไหนเนี่ย โอ้ตายแล้วลูกค้านัดไว้แต่เช้าด้วยโอ้โหแย่แย่
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีลูกค้าไม่ทราบว่าสนใจตัวไหนเหรอนี่เป็นตัวมาตรฐานมากเลยนี่คือ Killy Willy นี่คือ Huggy Wuggy นี่คือคิดซีนี่คือตัวเล็กนะมินิฮักกี้ทั้งหลายนะไม่ทราบว่าสนใจตัวไหนเหรอ
ฉันก็เลือกไปแล้วค่ะตัวใหม่ล่าสุดตัวออกใหม่ฉันก็จะเอาตัวนี
ตัวใหม่ล่าสุดเหรอนี่มัน
้
Killy Willy วิลลี่พังกา
ใช่ค่ะแล้วก็จะเอาตัว Huggy Wuggy ด้วยเพราะมันเป็นตัวเด่นตัวดังฉันก็จะขอสอง
ได้เลยขอสองข้อ บัญชีเดิมนะโอนมาด้วยนะ
โอเคเลยค่ะ
สายตาล็อกเล็กล็อกเล็ก
สายตาพี่รูท
เด็ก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  ดิก
เอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรชายเกิลได้เป็นคนแรกถูกหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วได้เป็นคนแรกเลยก็ตัดบัตรเครดิตเหมือนเดิมนะจ๊ะ
โอเคเลยค่ะ
สายตาลุกลิกลุกลิก <laughs> ไม่มีพิรุธเลยนะ
เออ เออ
<laughs> โอเคตามนั้นถ้างั้นก็ดีลซื้อขายเป็นที่เรียบร้อย
งั้นฉันก็ยกไปเลยนะ
ยกไปได้เลยจ้า
เฮ้ยสองตัว
จะได้กลับบ้านสักทีวันที่ได้ตังค์ซะแล้ว
เออ
<laughs> เอามาบวกกำไรทั้ง
เออ
50% เลย
อะไรแวบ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 50 50เอ๊ะนี่ฉันก็ได้สองแล้วใครจะไปคิดว่ามาทันด้วยมาแต่เช้าก็ได้เลยโอ้ยยกไปขึ้น มันหนักหนักหนักเออเอออีอีอี เปิดแบบ เอ้ยนี่ ฉันก็ได้มาสองแล้วเดี๋ยวฉันก็จะเอามันไปแข่งกัน
สองสองสอง สอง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 
เออ
สองสอง
โอ้โอ้
สองสอง
โอเค
ใช่ใช่ใช่
โอ้โดนถ่ายโดนแอบถ่าย
โอ้ดีนะเขาไม่รู้นะเนี่ย
หยุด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 ใครแอบถ่ายฉันก็ทำไมน่ะ
โอ้โหใช่ใช่ใช่ โอ้โหตายแล้วแหล่งข่าวแหล่งข่าวรู้แหล่งข่าวรู้
โอ้เอาไปแหละของเขาฉันก็อาจจะสวยก็ได้ไปเอาอีกตัวหนึ่งมาก่อน
จ้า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 ไอ้ ชับชับชายเกิล ฮึบ
โยนลงห่วง
โอ้โห ลงไหมน่ะเมื่อกี้น่ะ
ไม่ลงนะสิบันนี่เธอไปอยู่ตรงกลางหน่อยสิ
ฮึบแยก ชับชับชับ
นี่นี่นี่ โยนลงห่วงไม่ลงอีกแฮะ
ฮึบ ไม่ยอมหรอกชับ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 
ไม่ลงอยู่ดี
ไม่ลงหรอก กระโดดจ้า slow motion ฟึบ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 
โอ้
ฟึบฟึบฟึบ
นี่มันจับโยนชัดๆ
ใช่ก็เมื่อกี้ slow motion ไม่ใช่เหรอทำไมเธอเคลื่อนไหวไวจัง
<laughs> เธอสโลคนเดียวน่ะ
ไอ้ไม่ใช่นะ slow motion อีกรอบฮึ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 บ
เออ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 เอ
กระโดดฟึบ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 
ย
ไงล่ะ ลงไปสองห่วง
เจ๋งไปเลย
เอ๊ะว่าแต่เจ้าตุ๊กตาที่มายืนอยู่ตรงนี้ที่สนามบาสเจ้า Killy Willy นี่ ใครมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
วันนี้มันจะเป็นศึกตัดสินตั้งหากเธอล่ะคิดว่ามันเป็นตุ๊กตาไปได้
จะได้เลย
ศึกตัดสินระหว่างทีมดำกับทีมน้ำเงินระหว่างวิลลี่คิลลี่คิลลี่วิลลี่กับ Huggy Wuggy
ฮักกี้วักกี้วิลลี่ทิลลี่แอนซินนูกี้นะมันนากุตี้
เราจะมาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะทุกคนโหวตเลยว่าระหว่างทีมดำกับทีมน้ำเงินใครจะแกร่งกว่ากันทั้งสองตัวนี้นะตอนนี้อยู่ในสังเวียนบาสเกตบอลพวกเขานะ่ะมาเพื่อสู้กันชิงความเป็นหนึ่งว่าใครแกร่งที่สุดระหว่าง Huggy Wuggy กับ Killy Willy ชายก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนคิดว่าตัวไหนโหดสุดแต่จากที่ชายก็ดูแล้ว Killy Willy นี่โหดที่สุดเลยนะ มันดูแกร่งกว่า Huggy Wuggy เยอะเลยเพราะทุกคนดูสิมันมีตาที่แขนทั้งหมด3ตารวม2ข้างเป็น6ตาแล้วก็ตาที่หน้าอีก3ตา รวมเอ๊ะไม่ใช่สิตาที่หน้ามี5ตารวมมีทั้งหมด6บวก5เป็น11ตาน่ะแล้วแถมยังมี ปากอยู่ตรงตัวอีกต่างหากเฮ้ยชายก็ว่าทีมดำเป็นฝ่ายชนะแน่เลยชายเกิลนะขอเลือกทีมดำส่วนอันนี้เจ้า Huggy Wuggy ผู้แข็งแกร่งตัวเดิม ตัวดีตัวดังตัวเด่นชายเกิลขอความคิดเห็นจากทุกคนหน่อยว่าคิดว่าตัวไหนจะชนะตัวไหนจะแกร่งที่สุดถ้าคิดว่าทีมดำกด1คิดว่าทีมน้ำเงินกด2ส่วนชายเกิลขอเป็นทีมดำแล้วกันกด1แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองตัวนี้ตัวไหนจะชนะตอนนี้พวกเขากำลังพร้อมจะสู้กันแล้วถ้าใครโหวตแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลย เฮ้จะเป็นตามทีมที่ชายก็เลือกไหมนะอ้าว เอ๊ะบันที่
อ่ะ ลูกบาสพร้อมแล้วเล่นบาสได้เลย
เอ้ยเขาจะ
ไปไหนแล้วนะ
โดนสวบ
ตัวสีน้ำเงินไปไหนน่ะ
อ่ะโดนสวบ เอ๊ะหาย
บาสเขาไม่ได้เล่นแบบนี้นะ
ชายก็ว่าตัวสีน้ำเงินหายเข้าไปในปากแล้วหรือเปล่าเอ้ยอยู่ตรงไหนมันหายไปไหน
ไหนดูสิ โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
เอ๊ะ
โอ้ติดแต่ก็ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
บันนี้เธอ
ดึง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 โอ้โอ้
หัวติด โอ้ย
โอ้
โอ้โอ้
ทำไมไม่เลย เนอะ
เอ
หาย
มันโดนสวบทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเพราะฉะนั้นเอาทีมดำชนะ
โอ้ได้บาสชนะด้วยอ่ะลูกบาส
เป็ นอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่าว่า Killy Willy เก่งเก่งจะบอกว่าเก่งสุดกับเก่งสุดกลายเป็นเก่งสุด
โอ้ ฉันว่ามัน
ปิ้งปองปิ้งปอง
ไม่ได้เล่นบาสแล้วนะชายเกิล
มัน คงทดสอบความเก่งอยู่นะ วันนี้เราได้ข้อสรุปแล้วทุกคนเป็นไปตามที่ทุกคนคิดหรือเปล่าว่า Killy Willy เก่งสุดนะ นี่บันนี่เธอโหวตถูกหรือเปล่านะว่าตัวไหนชนะระหว่างสีดำกับสีน้ำเงิน
สีดำ
อ๋องั้นก็โหวตถูกเหมือนกัน งั้นจากที่ชายก็ดูคอมเมนต์แล้วทุกคนก็น่าจะโหวตถูกเหมือนกันนี่ชายก็นะก็เลยว่าจะแบบว่าเห็นเขาบอกว่าจะมีการแข่งขันระหว่าง Huggy Wuggy สีอื่นๆอีกนะชายก็เลยว่าจะพาน้องฮักกี้โอ้ไม่ใช่สิน้อง Killy Willy สีดำตัวนั้นไปฝึกสักหน่อยเป็นหนึ่งในลูกทีมของชายเกิล เธอคิดว่ายังไงบันนี่
จะคุมอยู่เหรอเมื่อกี้มันก็จะจัดการเราอยู่นะ
เอ้ยแต่ว่าถ้าเราได้รางวัลแบบเทนน้องเป็นผู้ชนะ ในรอบนี้เราจะได้รางวัลเงินสดเยอะมากเลยนะอย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าคุ้ม
บันนี่ไม่สนใจหรอกบันนี่สนใจแค่อาหารแค่ตรงนี้ยำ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 อร่อยมากเลยชายเกิลเธอจะเชียร์ก็เรื่องของเธอนะแต่บันนี่เชียร์สีดำแค่นั้นแหละแต่บันนี่ไม่ไปเป็นคู่ซ้อมด้วยหรอก
อ่า
อันตราย
โอ้ย
เธอรู้ไหมว่าเธอเล่นอยู่กับอะไรนะอันตรายสิ่งที่เธอเล่นอยู่มันคือ อันตราย
โอ้ย
อันตรายอันตรายมากด้วยบันนี่จะไม่เตือนแล้วนะบันนี่พูดหลายครั้งแล้วว่าการที่เธอเสี่ยงเนี่ยเธอขึ้นหลังเสือแล้วเธอเข้าถ้ำเสือเนี่ย เธอจะต้องโดนเสือขย่ำหมองูตายเพราะงู
แต่ฉันว่าฉันน่าจะพอคุมได้แล้วนะ
เรื่องเธอ
โอเคเธอไม่เอาด้วยก็ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันจะไป train ต่อเอง
อ้าโดนอีกแล้ว
เออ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 
นี่ฉันบอกแล้วมันอันตรายอันตราย